กราบเรียนกรรมการทุกทุกท่านมาประเมิน ทุกคนนั้นขอเชิญชมงานนี้งานพอเพียง ชมงานนี้งานพอเพียง ขอยินดีต้อนรับท่านสู่สถานที่พอเพียง ดื่มน้ำให้หายเมื่อย จังคอยเบิ่งคอยชมเด้อ จังคอยเบิ่งคอยชมเด้อ โรงเรียนซับสีทอง เราทั้งพ้องนำปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงนานำมาใช้ในโรงเรียน นำมาใช้ในโรงเรียน แนวทางความมั่นคง จุดประสงค์ต้องพอดี สามห่วงนั้นบ่งชี้คือพอดีบ่สูงต่ำคือพอดีบ่สูงต่ำ เหตุผลนำออกหน้าภูมิคุ้มค่าป้องกันภัย กับเหตุผลที่ต้องใช้สองเงื่อนไขมาควบคู่สองเงื่อนไขมาควบคู่ ความรู้ดีสิใช้ได้ต้องตั้งใจใช้คุณธรรม ครูนำมาสอนให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้เราทั้งหลายได้เรียนรู้นำไปปรับแต่งใช้เพื่อช่วยให้อยู่สำบาย พอกินและพอใช้บ่ยาดไผรู้เพียงพอบ่ยาดไผรู้เพียงพอ มีเงินรู้เก็บออม รู้จักพร้อมรู้แบ่งใช้ ตามรอยพ่อหลวงไทย อยู่สบายแสนสุขใจอยู่สบายแสนสุขใจ สุดท้ายก่อนจากไปขออภัยหากบ่ควร ลูกหลานเว้าบ่ม่วนหม่องสมควรเว้าบ่เว้าหม่องสมควรเว้าบ่เว้า เราทั้งหลายกราบอภัยขอบคุณหลายท่านเยี่ยมยาม มาเบิ่งแยงพวกลูกหลานพวกไทบ้านได้ชื่นชมพวกไทบ้านได้ชื่นชม